เครื่องนี้104,000และเคสเป็น SIT H9 Flow ตัวบนสุดฮะอื้อหือสวยไหม
สวย
ทรง cube อย่างนี้ฮะ104,000จาก iHAVECPU CPU เป็น i7 13 700 16 core 24 thread Integrate Intel UHD Graphics 70 คอมพิวเตอร์และเมนบอร์ดนั้นหายากมากตัวนี้ฮะ MSI MPG Z908 Wi-Fi รองรับ RAM DDR4 RAM เนี่ยประทานโทษฮะเป็นตัว G-Skill Trident Z Royal ตัว Elite RAM เพชรนั่นเองนะครับดังนั้น RAM เนี่ยจะเป็นตัวที่ดีที่สุดใน DDR4 ก็ว่าได้ฮะแล้วก็การ์ดจอเป็น RTX 3080 Ti จาก XLR8 RAM ทั้งหมด 12 กิกนั่นเอง Storage เป็นตัว PNY ฮะ CS 3040ครับ1 TB Read Speed 5,600 เมกครับ ชุดน้ำระบายความร้อน Corsair H150i iCUE H150i Elite Capellix นั่นเอง Power Supply Thermaltake GF3 ครับ 850 วัตต์ 80 Plus Gold อันเนี้ยต่อแบบ 4070 Ti ได้เลยนะ เป็น ATX 3.0 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Lian Li Streamer Plus ก็คือตัว Extension ที่เป็นเคเบิล 24 pin แล้วก็ 8 24 pin Motherboard แล้วก็ 8 pin การ์ดจอเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยเนี่ยจะเป็นตัว RGB จาก Lian Li